สวัสดีครับ ขอนำเสนอ PV หลักสูตร การจัดทำขอบเขตงาน หรือ TOR ครับ เป็นตัวย่อของ Term of Reference ครับ ขอบเขตของงานเป็นประโยชน์ของผู้ว่าจ้างเป็นอย่างมาก เพราะจะทำให้ผู้ว่าจ้างสามารถที่จะกำหนดเพื่อคัดเลือกผู้รับจ้างที่มีคุณภาพตรงตามที่ต้องการได้ง่ายขึ้นครับ และ TOR นี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ในการสื่อสารให้ผู้รับจ้างได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนชัดเจน สามารถที่จะนำไปสู่การดำเนินการที่เกิดความยุติธรรมอย่างทั่วถึงครับ แน่นอนครับในหลักสูตรนี้ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของความหมายของ TOR ที่เราจะไปกำหนดนะครับ จะบอกถึงองค์ประกอบที่สำคัญหัวข้อต่างๆที่ควรมีใน TOR ย้ำแต่ละประเภทครับ เพราะ TOR สามารถมีได้หลากหลายประเภทครับ เทคนิคการเขียน TOR ที่ดีและก็ครอบคลุมจุดประสงค์พร้อมกับกฎระเบียบอย่างครบถ้วน รวมทั้งขั้นตอนดำเนินการตรวจรับนะครับ ในแง่ของคณะกรรมการที่ตรวจรับการส่งมอบแล้ว ดังนั้นการเขียนขอบเขตงานหรือ TOR ให้ดีมีคุณภาพนั้น จะต้องคำนึงถึงจุดประสงค์ของโครงการประเภทของ TOR เงื่อนไขต่างๆที่คิดว่ามีความสำคัญ แน่นอนครับไม่ใช่เป็นสเปคที่ลึกไป และก็ไม่ใช่สเปคที่กว้างไป เพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้เข้าสู่การคัดเลือกอย่างเหมาะสม สเปคที่ลึกผู้มารับจ้างก็อาจจะมีจำนวนน้อย โอกาสเลือกก็น้อย สเปคที่กว้างเข้ามาเยอะแต่เราอาจจะได้คนที่ไม่มีคุณภาพหากเขาดำราคา รายละเอียดของการเขียนขอบเขตงาน TOR นั้น เป็นศาสตร์และศิลปะของผู้เขียนครับ เพราะจะทำไงให้เกิดการสมดุล งานก็ได้ คุณภาพได้ มีโอกาสเลือกและอยู่ในงบประมาณ คณะกรรมการตรวจสอบแล้วก็เกิดความยุติธรรม ดังนั้นหากเราได้เรียนรู้การจัดทำขอบเขตงาน TOR แล้วนำไปใช้ก็จะทำให้การจัดซื้อจัดจ้าง การดำเนินการว่าจ้างต่างๆนั้น เกิดความยุติธรรมเป็นองค์กรของหน่วยงานที่มีธรรมาภิบาลอยู่ในกระบวนการทำงานครับ